แนวไหม พอดีวิ่งงานอ้ายบักแค่ ว้าย บักข้านี่
เตยโศก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องเต้ยโศก Channel นะคะมื้อนี้นะคะน้องเต้ยก็จะพาทุกคนไปหากินแบบบ้านๆโดยการหาปูนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็จะมาทำภารกิจหาปูว่าจะได้จักโตนะคะ ทุกคนค่ะ ไปชมกันเลยจ้า
ว่าสิไปหาคนพ่อโยว่าผู้ไปเขามาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอย
ค่ะตอนนี้นะคะน้องเตยกับเดินทางมาถึงทงหน้าน้องเตยแล้วเนาะน้องเตยกะจะย่างรัดรอหาเบิงหูปูหูป่าจะสั่นน่ะนะ ฉันอยากเข้ามาหาปูนะเนาะ <laughs> บัดที่นี่ก็สิมาติดตามชมกันนะคะว่า โอ๊ยทำตัวไพร่จริงๆ เราก็จะมาดูกันนะคะว่ามือนี่ปูสิหนีบอิปิบอค่ะไปกันเลยค่ะ อันดับแรกเขาก็จะต้องหาหู้มันก่อนนะพี่น้องหู้มันจะเป็นจังใด นี่ไงเขตเจ้ฮูมันไหม
<laughs> งูหนูค่ะนาง
อันนั้นหู้หนูอ๋อ <laughs> นี่ทุกคนเนี่ยรูมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ รูมันจะเป็นอย่างนี้นะ
เฮียลูกโคตรลึกเลยอยู่เว้ย
แล้วก็ขุดไปเลยเบิ่งนะคะว่ามันสิได้อีปูบอ
เหี้ยไม่มีออยเหี้ยสีคมเลย
ว่าสิไปหาคนพ่อโยว่าผู้ไปเขามาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอย
ปู100%นะ
อย่าเป็นงู100% อีปูหนีบมือด้วยปัตตานี
ได้ไหมเขตโชว์ก่อนโชว์ก่อน นี่นะคะได้ปูแล้วหนึ่งตัว
เออ
ไปค่ะไปหาตัวที่สองกันจ้า
เดี๋ยว
เวลามาทงหน้านอนลำเต็กจะแนะนำทุกคนว่าไปใส่มาใส่กะใส่สเก็ตยาวน้ำเพราะว่าแดดประเทศไทยนี่บ่แม่นธรรมดาเผาคนแป๊บเดียวกับใหม่รักษาผิวมา3 ปีแต่ดำภายใน3 มือจะสิกับบ่แม่นเนาะกะพากันใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกใส่เอยแน่ด้วยค่ะเพราะว่าแดดประเทศไทยมันฮ้อนนะคะน้องเตยกะ เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะแต่ว่าตอนนี้อ่ะเพิ่งได้ปูตัวเดียวนะคะยางมาบักโดนแล้วทุกคน ได้ปูแค่ตัวเดียวค่ะทุกคนโอ๊ย มันไม่เลิศเลยนะ ต้องเดินต่อไป ปูแต่ละตัวเนี่ย ทุกคนมันหายากมากๆเลย ถ้าขายในตามตลาดเนี่ย จะแพงมากเลย50ได้แค่10กว่าตัวเอง ตกอยู่ที่ตัวละ10กว่าบาท แต่บางร้านก็จะขายแบบ5บาทอะไรเงี้ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะก็ต้องแพงเป็นธรรมดาแล้วที่สำคัญเนี่ย มันหายากนะแหละทุกคนมันก็เลยแพงเป็นธรรมดาเนาะ เพราะฉะนั้นไปหาต่อกันเลยทุกคน ทุกคนค่ะเราก็เดินทางมาไกลแล้วเนาะ เพราะว่า บ่ได้ปูจักเทื่อแหมทุกคน ดูแต่คนปูดูดูคือสิบ่ว่าง กันเลยดู แนวใหม่ พอดีไว้งามอ้ายบักแขก ว้าย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า อย่า
มาฆ่านี่ คุยเอ้ยเอางูมาใส่กูแม่เอางูหลอกคาบแม่สู
งูยังเกาะ
มันเป็นงูลอกคราบ กูก็ตกใจเบิร์ว่าจะอีหยังมากทุกคนเมื่อกี้เต้ก็ตกใจมากนะคะเพราะว่าบักเขตมันเอางูหลอกขาบมาใส่ฉันแต่ว่าฉันตกใจนึกว่ามันเอาพวกแบบกิ้งกือหรือแบบขี้เข็บแมงปองอีหยังจังสิมาใส่ฉันก็เลยย้านฉันก็เลยตกใจเป็นธรรมดาเนาะ
ว่าแต่งู
หัวใจสวายค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เดินมาไกลมากแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้ปูตัวที่2เพิ่มนะคะเพราะว่าบ่มีหูหมายทุกคนหูหน่อยแหงหูไม่มีเลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่อุดมสมบูรณ์ด้วยแหละหรือเปล่าปูก็เลยไม่มาขุดรูอยู่แถวนี้ไม่มีตัวอาศัยหรือว่า มันจะสูญพันธุ์แล้วหรือเปล่าก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคนก็เดาไปเรื่อยเปื่อยเนาะ สรุปตัวที่ได้นะคะเล็กมาก
สวย เฮียหลูเม็ดหนึ่ง
ถุงน้ำโชคค่ะ
เพราะว่าตัวหนึ่งนะคะเอาไปไว้บ้านแล้วนะคะแล้วอีกตัวหนึ่ง
เฮียเม็ดเสียมมาอีกไหม
นี่คือตัวที่ 2นะคะที่เราได้ ทุกคนค่ะตอนนี้น้องเตยกะมาให้ที่3แล้วนะคะทุกคนค่ะเปลี่ยนแล้วตะกี้อยู่พนมดงรักค่ะบ้านน้องเตยตอนนี้มาบ้านบักเขตนะคะอยู่ปราสาทเนาะ กะ ลงทุนค่ะมาหาปูตั้งไกลข้ามอำเภอมาเลยและที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมสวมแมสเนาะเพราะว่า โควิดระบาด <laughs> อีตามยะแกงมาที่นี้เฮาก็สิไปหาปู รอบที่3กันจ้า
ว่าสิไปหาคนพ่อโยว่าผู้ไปเขามาคนให้อาย กินน้ำ คนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไอ้
แต่เดินบางช่วงเราอาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่า จะหาอยู่แต่ไม่หาเลยไม่ได้มา ก็พรุ่งนี้ก็เอาได้นะทุกคนกลับมา ไม่ได้นะ มากคงไม่รู้อะไร ต่างคนต่างหานะคะทุกคน ส่วนน้องเต้ยนะคะถือกระคุแล้วก็เดินถ่ายคลิปให้ทุกคนดู <laughs> ชิวๆค่ะแม่
ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ไหน
นี่อ๋อ
บางตัวก็ใหญ่บางตัวก็เล็ก อุ้ยรูมันก็ติดกันเลยเนาะ
แถวนี้มันอุดมสมเขาไม่ได้ใส่เนี่ยใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรไง
ก็เลยอุดมสมบูรณ์
ก็ใส่แต่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย
ทางนู้นได้ยังคะ
ได้ยังหูยัง
อ้าวลูตั้ม
สุดเขตเด้อ มาดูทางน้องตั้มนะคะ
เตรียมโซ่หลบก่อน
<laughs> อย่างงู
บ่แม่นแนวเลยกระเทยมาขุด ปู
น้องปูนี่อีปีด้วย ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้น้องเต้ยก็จะมาปิดคลิปแล้วเนาะก็สรุปผลเลยละกันว่า ได้เยอะอยู่เนาะก็ไม่รู้ว่ากี่ตัวก็ได้เยอะอยู่แล้วก็อยู่บ้านก็อีก5ตัวนะคะก็ได้แบบ พ่อกินข้าวแรงอยู่เนาะทุกคนค่ะกลับมากินน้ำกันเด้อจ้า <laughs> สรุปแล้วเนาะกะ ปูสีหน่อยปูสีลายมันก็ขึ้นอยู่กับให้กับนาคนเนาะเพราะว่า ถ้านาใครอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นธรรมชาติแบบไม่มีสารเคมีหรือว่าแบบใส่ปุ๋ยแบบพวกสารเคมีอะไรเงี้ยปูมันก็จะอาศัยเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าแบบเป็นสารเคมีปูจะไม่ค่อยอยู่กันเพราะว่า มันมักอยู่น้ำธรรมชาตินั่นแหละทุกคนค่ะ แต่ธรรมชาติมันนั่นแหละเนาะ กะ ผู้ใดมาคลิปนี้นะคะกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องเตยด้วยนะคะถ้าหากคลิปนี้มากๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้น้องเตยนะคะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปอื่นๆอีกนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย